เกิดเหตุเหนือธรรมชาติเมื่อมีวิญญาณหญิงสาวเฮี้ยน เข้ามาสิงเพื่อนที่มาร่วมงานศพ สำหรับหญิงสาวรายนี้ ชื่อนางสาววันดี ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกับสามีคือนายอิสรา บนถนนในจังหวัดปราจีนบุรี บริเวณทางโค้งสาย 304 กบินทร์บุรี นครราชสีมา ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดี เมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา ถัดมาอีก 2 วัน คือวันที่ 7 ตุลาคม ภายในงานศพ ปรากฏว่าดวงวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ได้มาเข้าสิงคนที่มาร่วมงานศพ พร้อมร่ำไห้บอกว่าหนูยังไม่อยากตาย หนูยังไม่อยากตาย มันทำหนู และบอกว่าอยากกลับบ้าน โดยขอให้พ่อไปเอาวิญญาณที่ตายอยู่ในที่เกิดเหตุมาบ้านด้วย
มาก็มาพ่อมาหาหน่อย พ่อไปก็
เพราะออกไปไหนไม่ได้
เขาก็ถามพ่อมามันยังไงเขาก็อยากได้อะไรแล้วก็
ต่อมาไม่กี่อึดใจ
อะไรนะ
วิญญาณหญิงสาวก็ออกจากร่างไป
เชิญเขากลับบ้านเขาบอกเขาเก็บคอเก็บคอ
โดยพ่อและแม่ของหญิงสาว
มาทำหนูทำไม
ได้บอกถึงดวงวิญญาณของลูก
ไม่อยากตาย ว่า
ขอให้เกิดไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
ไม่อยากตายหนูเก็บคอเก็บคอ
ไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่ ส่วนหลาน2 คน พ่อและญาติญาติจะเลี้ยงให้อย่างดี
อะไรอยากเขาอยากไปเห็นหน้าเขา
ไม่ต้องเป็นห่วง
อยากไปเห็นหน้าเขาเอาหนูไปหน่อย เขาบอกมาเนี่ยเชิญมาได้ยังไงนี่ก็บอกไปแค่นั้นนะบอกว่าหยุดซะลูกเขาถ้าพ่อนั่นแล้วพ่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรก็ถามเขาก็เท้าซะก็บอกหยุดหยุดพอแล้วพอละอายเขายังไงนะ พอพูดไปปั๊บเขาบอกว่าพ่อเขาแฟนเขาบอกพอยังเห็นหรือยังพอยังเขาว่าพอแล้วเนี่ยแล้วเขาก็เอาผ้ามาใส่ พอมาผ้ามาใส่คอเขาก็ลงไป ก็กลับบ้าน
ก็เป็นห่วงลูกเลยเนาะ
ณเวลานี้อยากจะพูดฝากบอกถึงดวงวิญญาณลูกสาวยังไงบ้าง
บอกเขาไปสู่สุคติไปเกิดสถานเนี่ยเป็นนางฟ้านางสวรรค์ไปไปร่ำไปรวยให้ลูกไปอยู่ดีแล้วให้ไปจากใครมาหลอกมาหลอนวิญญาณจิตนั่นให้นั่นไปหายไปอย่ามาทำให้ลูกให้ผัวเห็น ก็จะมาทำให้ลูกให้เต้าเห็นให้พ่อแม่เห็น วิญญาณไปเป็นสุคติ
คุณยาย อยากจะพูดบอก ถึงดวงวิญญาณลูกสาวยังไงบ้าง
ยายก็อยากให้ลูกไปสู่ภพที่ดี ลูกเต้ามันก็บ่ต้องเป็นห่วง มันก็เป็นห่วงพ่อแม่ญาติพ่อแม่ติดหนี้ติดสินเขา เท่านั้นล่ะ
เอาน้องสาวอยากจะฝากบอกถึงดวงวิญญาณยังไงบ้าง
ก็อยากจะบอกเขาว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวลูกเขาสองคนเดี๋ยว จะดูแลให้อย่างดี จะทำตามที่พูดกับเขาไว้ทุกอย่าง